และขณะนี้ครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้บริการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวท่านรองสุจิราอารินพร้อมด้วยคณะ ผู้บริหารของกรุงเทพมหานครได้เดินทางมาถึงบริเวณงานแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกสักครั้งครับสำหรับท่านคณะท่านประธานในพิธีแล้วก็ท่านผู้บริหารของกรุงเทพมหานครนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะค่ะและในลำดับต่อไปนี้ค่ะจะขอนำทุกท่านนะคะเข้าชมการแสดงชุดพิธีเปิดค่ะซึ่งมีแนวคิดมาจากพลังความบริสุทธิ์ของเด็กและเยาวชนนะคะพลังความรักความสดใสและความแข็งแรงของเด็กๆเยาวชนของเราค่ะซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะคะที่จะสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มากมายนะคะโดยมีศูนย์นันทนาการของเราค่ะศูนย์นันทนาการทั้งสามสิบสี่แห่งนะคะที่จะเป็นผู้สนับสนุนนะคะให้น้องๆได้ดึงศักยภาพเหล่านี้ออกมาค่ะและเป็นชุดการแสดงชุดนี้นะคะในชื่อชุด Because of the Child's Power ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
Because of the Child Power ครับ
Stand by for countdown. Prepare for maximum impact. Full immersion begins in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Let's go! Go! It's summertime!
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ Because of the Child's Power สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็วให้กำลังใจกับนักแสดงครับศูนย์นันทนาการบางกะปิ มาแล้วเป็นอย่างไรเล่นพริกขี้หนูงงไปเลย ไม่สนใจเตะได้หมดเตะได้หมด ย่าเฮ้เฮ้เอาปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยเลย เฮ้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 